ครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC นะครับที่อยู่ในประเทศไทยนะครับ แล้วก็ FC ที่อยู่ต่างประเทศนะครับ136 ประเทศทั่วโลกนะครับ วันนี้ก็พาทุกท่านนะครับมาเข้าสู่ตำรานะครับที่เขาเรียกว่า หัตถลักษณ์ หัตถศาสตร์นะครับ หรือหัตถลักษณ์ศาสตร์นะครับ หรือเป็น วิชานะครับที่ว่าด้วย นะครับการ ดูดวงนะครับหรือพยากรณ์ นะครับลายมือของเรานี่แหละนะครับ ซึ่งลักษณะวันนี้นะครับก็จะพาทุกท่านมาดู ลายมือนะครับที่เขาเรียกว่าดวงเศรษฐีนะครับลายมือคนที่จะร่ำรวย ในภายภาคหน้านะครับ ซึ่งก่อนอื่นนะครับก็มาดูลักษณะ อยากจะให้ดูเส้นนะครับที่เกี่ยวกับเส้นชีวิตก่อนนะครับ ลายมือของคนเราถ้าดีไม่ดีเนี่ย ตามตำรับตำราเขาบอกว่าเส้นชีวิตนะครับ ของท่านเนี่ยจะต้อง ไม่ขาดไม่เป็นเกาะไม่เป็นโซ่นะครับ ตามตำรับตำราโหราศาสตร์โบราณก็จะบอกว่าเส้นชีวิตแบบนี้ ดีนะครับ เพราะว่า ถ้าเกี่ยวกับเส้นตัดเกิดขึ้นเนี่ยก็จะเกี่ยวกับเรื่องของโรคภัย หรือเกี่ยวกับอุปสรรคที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับ หรือถ้าเส้นชีวิตนี่ขาด นะครับ ตามตำรับตำราเขาบอกว่าก็จะเกี่ยวกับอุบัติเหตุ ให้ระมัดระวังเรื่องของอุบัติเหตุ ทีนี้การพยากรณ์หรือทำนายก็เลยบอกว่าเส้นชีวิตเนี่ยของท่านเนี่ยจะต้องดีนะครับ ดีก็คือไม่ขาดไม่เป็นเกาะไม่เป็นโซ่ต่างๆ ชีวิตของท่านก็จะราบรื่น ประสบผลสำเร็จนะครับ ทีนี้มาดูลักษณะนะครับเส้นนะครับที่เขาเรียกว่าลายมือดวงเศรษฐี ไล่ไปทีละเส้นนะครับ หัวข้อที่1นะครับ ก็จะเป็นลักษณะเส้นนะครับที่เกิดขึ้นจุดกำเนิดเกิดขึ้นจนบริเวณเนินจันทร์นะครับ แล้วก็วิ่งขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็มาหยุดอยู่ตรงบริเวณใต้นะครับ นิ้วกลางลักษณะนี้นะครับ ตามตำรับตำรานะครับ ลักษณะเส้นนี้นะครับที่ วิ่งขึ้นไปแล้วก็หยุดอยู่ตรงบริเวณใต้นิ้วกลางนะครับ หรือเนินเสา เส้นนี้นะครับก็จะเป็นเส้นวาสนาอีกเส้นหนึ่งนะครับ ที่ขึ้นจากเนินจันทร์นะครับ การพยากรณ์หรือทำนายทายทักเขาบอกว่าจะประสบผลสำเร็จ นะครับ เรื่องของหน้าที่การงานนะครับ หรือ มีโอกาสนะครับที่จะได้เดินทางไปทำงานต่างประเทศด้วย นะครับ ลักษณะลายมือลายเส้น ข้อที่1นะครับ ข้อที่2ก็เป็นลักษณะตีศูนย์นะครับ ตีศูนย์ก็คืออาวุธนะของพระศิวะนะครับ เทพเจ้าฮินดู ตามตำรับตำราเขาบอกว่าตีศูนย์ขึ้นบริเวณไหนเนี่ย ก็จะทำให้เจ้าของลายมือเนี่ยประสบผลสำเร็จนะครับ ทีนี้ก็มาขึ้นตรงใต้นิ้วนางนะครับ นิ้วนางก็คือเนินอาทิตย์นั่นเองนะครับ ลักษณะนะครับหัวข้อที่2ก็บอกว่าลักษณะนี้นะครับ ใครมีลักษณะตีศูนย์นะครับ เนิน อาทิตย์นะครับ ก็จะ ทำนายทายทักว่านะครับ ก็จะมีความมั่งคั่งนะครับ มีความร่ำรวย ในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองนะครับ ใครมีถือว่าดีนะครับ จุดที่3เขาเรียกว่าสัญลักษณ์ลัคกี้เอ็มนะครับ ก็จะเป็นสัญลักษณ์ที่ขึ้น จากเส้นชีวิตเนี่ยขึ้นไปแล้วก็ย้อนลงมาตรงเส้น สมองนะครับ แล้วก็วิ่งขึ้นไปตามเส้นวาสนา แล้วก็วิ่งตัดลงมา ก็ดูเป็นลักษณะเหมือนตัว M เนี่ยนะครับ สำหรับตำราของคนญี่ปุ่นนะครับ Lucky M เนี่ยหมายถึง นะครับ เจ้าสัว นะครับ Lucky M ของคนญี่ปุ่นหมายถึงคนที่จะร่ำรวยเป็นเศรษฐีนะครับใครมีสัญลักษณ์ Lucky M เนี่ยถือว่า มีโอกาสนะครับ มีแนวนะครับที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยร่ำรวย ในภายภาคหน้านะครับอันนี้เครื่องหมาย Lucky M ทีนี้จุดที่4นะครับ ที่ผมไฮไลท์ไว้นะครับตอนนี้ที่ลายมือนี่แหละ ก็จะเป็นลักษณะเส้นนะครับ ตัดเป็นสามเหลี่ยมเนี่ยตัดเส้นไหนบ้างก็จะมีเส้น วาสนานะครับแล้วก็เส้นสมองแล้วก็เส้น ที่ตัดมาทางเนินพุธนะครับก็จะทำให้เป็นลักษณะเหมือนสามเหลี่ยมเนี่ย ลักษณะนี้นะครับตามตำรับตำราเขาเรียกว่าสามเหลี่ยมขุมทรัพย์ นะครับหรือบ่อน้ำพระอินทร์นะครับก็ จะเป็นบุคคลที่มีเงินใช้นะครับไม่ขาดมือมีทรัพย์สินบริบูรณ์อยู่ตลอดเวลานะครับอันนี้ก็จะเป็นลักษณะ หัวข้อที่4นะครับที่เกิดขึ้นในส่วนของลายมือของท่านนะครับ ทีนี้นะครับภาพรวมทั้งหมดนะครับในลายมือของเรา ตั้งแต่เกิดมานะครับ เส้นชีวิตจะต้องไม่ขาดไม่เป็นเกาะแล้วก็เส้นลักษณะต่างๆนะครับที่ทำนายทายทักทั้งหมดเมื่อกี้นะครับก็คือเป็นลักษณะลายมือนะครับดวงเศรษฐีนะครับคนที่จะเป็นเศรษฐีแหละบางคนก็มีโอกาสถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่นะครับเกิดขึ้นอันนี้ถือว่าเป็นเส้นที่ดีอีกเส้นหนึ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับสวัสดีครับ